4,000 Weeks Time Management for Mortals ชีวิตเรามีแค่ 4,000 สัปดาห์ โดย Oliver Burkeman EP.1 แด่เฮเธอร์และโรเวน การเกิดขึ้นมาเป็นสิ่งสุดท้ายที่เรารู้สึกขอบคุณไม่ใช่หรือ คุณรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นมา คุณไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นมา แต่คุณก็เกิดขึ้นมาแล้ว ดักลาส ฮาร์ดิง สิ่งที่มันสุดจะทนคือความเชื่อผิดๆของคุณว่ามันเป็นสิ่งที่รักษาได้ ชาร์ลอต โจโคเบก บทนำ ในระยะยาวเราทุกคนก็ตายอยู่ดี อายุขัยโดยเฉลี่ยของมนุษย์นั้นสั้นอย่างไร้เหตุผล น่าหวาดหวั่นและน่าสมเพช วิธีหนึ่งที่จะทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนก็คือ มนุษย์ยุคใหม่คนแรกๆ ปรากฏตัวขึ้นบนพื้นที่ราบในแถบแอฟริกา เมื่อประมาณอย่างน้อย 200,000 ปีที่แล้ว และนักวิทยาศาสตร์ประมาณการว่าสิ่งมีชีวิตจะอยู่ต่อไปอีก 1,500 ล้านปี หรือมากกว่านี้ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง จนกว่าความร้อนของดวงอาทิตย์จะแผดเผา ลงทัณฑ์จนสิ่งมีชีวิตสิ่งสุดท้ายถึงแก่ความตาย แต่ตัวคุณล่ะ สมมุติว่าคุณอยู่ได้จนถึงอายุ 80 ปี คุณจะมีเวลาในชีวิตทั้งหมดประมาณ 4,000 สัปดาห์ แน่นอนว่าคุณอาจโชคดีกว่านั้น คืออยู่ไปจนถึงอายุ 90 ปี และมีเวลาเกือบ 4,700 สัปดาห์ หรือคุณอาจจะโชคดีมากๆ แบบชาญ กาวมอง หญิงชาวฝรั่งเศสที่เชื่อกันว่ามีอายุถึง 122 ปี ตอนที่เธอเสียชีวิตไปในปี 1997 ทำให้เธอกลายเป็นบุคคลที่มีอายุยืนที่สุดเท่าที่มีการบันทึกมา กาวมองกล่าวว่า เธอจำได้ว่าเคยพบกับวินเซนต์แวนโกะ จำได้แค่คร่าวๆว่าเขามีกลิ่นเหล้าหึ่ง เธอมีชีวิตอยู่จนได้เห็นถึงความสำเร็จของการโคลนนิ่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เมื่อแกะดอลลี่ถือกำเนิดในปี 1996 นักชีววิทยาทั้งหลายคาดว่าการมีอายุขัยที่ยืนยาวอย่างน่าอัศจรรย์แบบกาวมองอาจจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาในเร็ววันนี้ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังมีชีวิตเพียงราวๆ 6,400 สัปดาห์ การกล่าวถึงเรื่องนี้โดยใช้ถ้อยคำที่น่าตกใจทำให้เข้าใจได้ง่ายว่าทำไมนักปรัชญาตั้งแต่ยุคกรีกโบราณจนถึงปัจจุบันจึงมองเรื่องเวลาอันแสนสั้นของชีวิตเป็นปัญหาหลักในการดำรงอยู่ของมนุษย์ เราได้รับความสามารถทางปัญญาให้วางแผนที่ทะเยอทะยานได้โดยแทบไม่มีขีดจำกัด แต่ไม่มีเวลาเพื่อที่จะลงมือทำมัน พื้นที่ซึ่งเราได้รับมานี้ช่างผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วและว่องไว จนเกือบทุกคนพบว่าชีวิตมาสุดปลายทางที่ตนเองเพิ่งพร้อมจะเริ่มใช้ชีวิต เซเนกา นักปราชญ์ชาวโรมัน คร่ำครวญไว้ในจดหมายที่ในปัจจุบันรู้จักกันในชื่อ On the Shortness of Life ตอนที่ผมคำนวณตัวเลข 4,000 สัปดาห์ออกมาเป็นครั้งแรก ผมรู้สึกนั่งไม่ติด แต่เมื่อรู้สึกดีขึ้น ผมก็ไปขอให้เพื่อนๆลองเดา หรือคิดโดยไม่ต้องคำนวณในหัวว่า โดยเฉลี่ยแล้วคนเราจะมีชีวิตอยู่ประมาณกี่สัปดาห์ เพื่อนคนหนึ่งบอกตัวเลข 6 หลัก ผมรู้สึกลำบากใจที่ต้องบอกเธอว่าตัวเลข 6 หลัก 310,000 ที่ฟังดูเหมือนไม่มากมายนี้ เป็นระยะเวลาโดยประมาณของอารยธรรมมนุษย์ทั้งหมด ตั้งแต่ยุคของชาวซูเมเรียน แห่งอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ไม่ว่าเราจะชั่งตวงวัดเวลาแบบใด ก็เป็นอย่างที่นักปรัชญาร่วมสมัย โทมัส ไนเจล ได้เขียนไว้ว่า เราทุกคนจะตาย ไม่นาทีใดก็นาทีหนึ่ง และด้วยเหตุนี้เอง การจัดการเวลาตามความหมายโดยกว้างๆ ควรจะเป็นเรื่องหลักที่ทุกคนให้ความสนใจ อาจกล่าวได้ว่าการจัดการกับเวลาก็คือชีวิตนั่นเอง แต่ศาสตร์สมัยใหม่ที่เรียกกันว่าการบริหารเวลาและญาติของมันที่ดูจะเจ๋งกว่าอย่างผลิตภาพ คือกิจการที่มีความคิดคับแคบจนน่าหดหู่ เพราะเน้นไปที่การตะลุยภารกิจการงานให้ได้มากที่สุด หรือคิดค้นกิจยามเช้าที่สมบูรณ์แบบ หรือเตรียมอาหารเย็นสำหรับทั้งสัปดาห์ไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์ แน่นอนว่าเรื่องพวกนี้ก็มีความสำคัญในระดับหนึ่ง แต่มันไม่ได้สำคัญที่สุด โลกนี้อัดแน่นไปด้วยความมหัศจรรย์ แต่มีกูรูด้านผลิตภาพเพียงไม่กี่คนที่ได้ใคร่ครวญจนมองเห็นว่าเป้าหมายสูงสุดของการทำทุกสิ่งอย่างรีบร้อนบ้าคลั่ง ก็เพื่อให้เราได้สัมผัสความน่าอัศจรรย์เหล่านั้นมากขึ้น ดูเหมือนโลกกำลังอยู่ในรถเข็นที่มุ่งหน้าสู่นรก ชีวิตพลเมืองของเราผิดเพี้ยนไปหมดแล้ว โรคระบาดทำให้สังคมเป็นอัมพาต และโลกก็ยิ่งร้อนขึ้นเรื่อยๆ ขอให้โชคดีกับการหาระบบบริหารเวลาที่จะช่วยให้เกิดพื้นที่ในการมีปฏิสัมพันธ์อย่างมีประสิทธิภาพกับเพื่อนร่วมโลก กับสภาวะการปัจจุบัน หรือกับชะตากรรมของสิ่งแวดล้อมของเราในขณะนี้ อย่างน้อยคุณคงคิดว่าน่าจะมีหนังสือเกี่ยวกับผลิตภาพสักหยิบมือที่ให้ความสำคัญกับข้อเท็จจริงอันโจ่งแจ้งเกี่ยวกับเวลาอันแสนสั้นของชีวิต แทนที่จะแสร้งทำเป็นว่าเราสามารถเพิกเฉยกับหัวข้อนี้ได้ แต่คุณคิดผิด ดังนั้นหนังสือเล่มนี้คือความพยายามที่จะปรับสมดุล เพื่อให้เห็นว่ามันจะเป็นไปได้เชียวหรือที่เราจะค้นพบหรือรื้อฟื้นแนวคิดบางอย่างเกี่ยวกับเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมกับสถานการณ์ที่แท้จริงของชีวิต ซึ่งก็คือระยะเวลาอันแสนสั้นจนน่าโมโห และความเป็นไปได้ต่างๆ อันพร่างพราวในช่วงเวลา 4,000 สัปดาห์ของเรานั่นเอง ชีวิตบนสายพาน แน่นอนว่าในแง่หนึ่ง ทุกวันนี้ไม่ต้องมีใครมาบอกเราว่าพวกเรามีเวลาไม่พอ เราทุกคนหมกมุ่นกับอีเมลที่ล้น inbox รายการสิ่งที่ต้องทำยาวเหยียด และยังโดนหลอกหลอนด้วยความรู้สึกผิดว่าเราควรทำสิ่งต่างๆให้เสร็จได้มากกว่านี้ หรือทำได้หลากหลายกว่านี้ หรือทั้งสองอย่าง เราจะรู้แน่ชัดได้อย่างไรว่า ผู้คนรู้สึกว่าตัวเองกำลังยุ่งมาก ก็เหมือนกับการรู้ได้อย่างไรว่า ใครคนหนึ่งกินมังสวิรัติหรือเปล่านั่นล่ะ คือไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเขาก็บอกคุณเอง ผลการสำรวจแสดงให้เห็นชัดว่าทุกวันนี้พวกเรารู้สึกกดดัน เพราะมีเวลาไม่พอยิ่งกว่ายุคสมัยไหน ยิ่งในปี 2013 งานวิจัยจากทีมนักวิชาการชาวดัตช์ชูประเด็นความเป็นไปได้อันน่าขันว่า การสำรวจเหล่านี้อาจแสดงระดับการระบาดของความยุ่งต่ำไป เพราะคนที่ยุ่งมากๆ จะรู้สึกยุ่งเกินกว่าจะมาร่วมตอบแบบสอบถาม ไม่นานมานี้มีวิธีการทำงานฟรีแลนซ์เริ่มเติบโตขึ้น ความยุ่งได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ภายใต้คำว่าความเร่งรีบ หรือการทำงานอย่างไม่หยุดไม่หย่อน แต่ไม่ใช่ทำไปเพราะเป็นภาระที่ต้องจำทน แต่เป็นทางเลือกในการใช้ชีวิตที่แสนเบิกบานใจ ควรค่าแก่การเอาไปอวดลงโซเชียลมีเดีย ทว่าในความเป็นจริง มันก็คือปัญหาเดิมที่ถูกผลักดันไปจนถึงขีดสุด หรือแรงกดดันที่จะต้องยัดสิ่งที่ต้องทำมากขึ้นเรื่อยๆ เข้าไปในปริมาณเวลาที่ไม่ยอมเพิ่มขึ้นเลยในแต่ละวัน ถึงกระนั้นความยุ่งก็ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ถ้าคุณหยุดสักครู่แล้วลองคิดดู ยังมีคำพร่ำบ่นอื่นๆอีกมากมาย โดยที่หลักๆแล้วก็เกี่ยวข้องกับเวลาอันจำกัดของเรานั่นแหละ การต่อกรรายวันกับโลกออนไลน์ที่คอยทำให้วอกแวก ความรู้สึกตกใจที่สมาธิของเราหดสั้นลง จนแม้แต่พวกเราบางคนที่เคยเป็นหนอนหนังสือตอนเด็กๆ ยังรู้สึกมันยากที่จะอ่านหนังสือให้จบสักย่อหน้า โดยอดใจไม่เอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือ สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้ประเด็นนี้รบกวนใจมากที่สุดคือ มันแสดงถึงความล้มเหลวของการใช้เวลาที่มีอยู่น้อยนิดให้คุ้มค่า คุณคงเกลียดตัวเองน้อยลงที่เสียช่วงเช้าไปกับการเล่น Facebook ถ้าหากช่วงเช้ามีเวลาให้ใช้ไม่หวาดไม่ไหว หรือบางทีปัญหาของคุณอาจไม่ได้อยู่ที่คุณยุ่งเกินไป แต่เป็นเพราะคุณยุ่งไม่พอ รู้สึกเหนื่อยๆกับงานที่น่าเบื่อ หรืออาจจะไม่มีงานทำเลย ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกเครียดหนักเข้าไปอีก เมื่อคิดว่าเวลาในชีวิตนั้นแสนสั้น เพราะคุณกำลังผลาญเวลาอันจำกัดไปในแบบที่คุณไม่อยากทำ แม้กระทั่งแง่มุมที่เลวร้ายที่สุดของยุคสมัยที่เราอยู่ อย่างการเมืองที่แบ่งพรรคแบ่งพวกกันสุดๆ และผู้ก่อการร้ายที่กลายเป็นพวกสุดโต่งที่เห็นกันในวิดีโอ YouTube ก็สามารถอธิบายในแบบอ้อมๆว่า เพราะความสั้นของชีวิตนี่แหละทำให้เราเห็นวิดีโอเหล่านั้น เนื่องจากเวลาและสมาธิของเรานั้นมีจำกัดมาก มันจึงมีมูลค่า ขณะที่บริษัทโซเชียลมีเดียต้องมีกระบวนการหาสิ่งล่อใจมากอบโกยมันจากเราให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขา จึงแสดงเนื้อหาที่รับประกันได้ว่าผู้ใช้จะคลั่งไคล้มัน แทนที่จะหาเนื้อหาที่ถูกต้องกว่า แต่น่าเบื่อกว่า แล้วก็ยังมีปัญหาโลกแตกตลอดกาล เช่น การแต่งงานกับใคร จะมีลูกดีไหม การทำงานประเภทไหนดี ถ้าเรามีชีวิตอยู่ได้เป็นพันๆปี ปัญหาเหล่านั้นคงทำให้ทุกข์ระทมน้อยลงมาก เพราะเรามีเวลาเพียงพอ หลายทศวรรษทดลองการดำรงอยู่รูปแบบต่างๆ ในขณะเดียวกัน ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเวลาจะครบสมบูรณ์ไม่ได้เลย หากไม่เอ่ยถึงปรากฏการณ์ที่น่าหวั่นใจ ที่คนอายุ 30 ปีคุ้นเคยเป็นอย่างดี คือเวลาดูจะผ่านไปเร็วขึ้น เมื่อคุณอายุมากขึ้น จากคำบอกเล่าของคนในช่วงอายุ 70-80 ปี เวลาผ่านไปเร็วโดยความเร่งที่สม่ำเสมอ จนถึงขั้นที่รู้สึกว่าแต่ละเดือนผ่านไปอย่างรวดเร็วราวกับเป็นนาที คงยากที่จะจินตนาการถึงสถานการณ์ที่โหดร้ายไปกว่านี้ เวลา 4,000 สัปดาห์ของเราไม่ใช่แค่จะหมดไปเรื่อยๆเท่านั้น แต่ยิ่งเราเหลือเวลาน้อยลงเท่าไหร่ ดูเหมือนเราจะยิ่งเสียมันไปเร็วขึ้นเท่านั้น และถ้าหากความสัมพันธ์ของเรากับเวลาอันจำกัดนั้นเป็นอะไรที่ยากเย็นอยู่แล้วล่ะ เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้ ก็พาให้เรื่องมาถึงจุดวิกฤต ในปี 2010 ระหว่างการล็อกดาวน์ในช่วงการระบาดไวรัสโคโรนา เราถูกสั่งให้หยุดกิจวัตรประจำวันตามธรรมดาของเราไว้ชั่วคราว หลายคนบอกว่ารู้สึกเหมือนเวลาได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ทำให้เกิดความรู้สึกสับสน ราวกับว่าแต่ละวันของพวกเราผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ขณะเดียวกันก็ลากยาวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เวลาแบ่งแยกเรายิ่งกว่าที่เคยเป็นมา ระหว่างคนที่มีทั้งงานและลูกเล็กอยู่ที่บ้าน เวลาไม่เคยเพียงพอ สำหรับคนที่ถูกลดเวลางานหรือตกงาน เวลาก็มีมากเกินไป ผู้คนพบว่าตัวเองทำงานไม่เป็นเวลา หลุดออกจากวัฏจักรของกลางวันและกลางคืน นั่งคุดคู้อยู่หน้าแล็ปท็อปที่ส่องแสงเรืองๆอยู่ในบ้าน หรือเสี่ยงชีวิตอยู่ในโรงพยาบาล และโกดังสั่งซื้อทางไปรษณีย์ รู้สึกราวกับว่าอนาคตได้ถูกหยุดเอาไว้ ปล่อยให้เราติดแงกอยู่ในปัจจุบัน อันเป็นนิรันดร์รูปแบบใหม่ ซึ่งเป็นคำพูดของจิตแพทย์คนหนึ่ง รูปแบบใหม่ที่ว่านั้นคือ หุบเหวแห่งความกังวลของการไถโซเชียลมีเดีย การประชุมผ่านซูมที่ติดติดขัดขัด และโรคนอนไม่หลับ ทำให้รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะวางแผนการมีความหมาย หรือนึกภาพชีวิตในอนาคต ที่ไกลกว่าปลายสัปดาห์หน้าได้อย่างชัดเจน ทั้งหมดนี้ยิ่งน่าหงุดหงิดเป็นพิเศษ เมื่อพวกเราหลายคนบริหารเวลาที่มีอยู่จำกัดของตนได้แย่มาก ความพยายามของเราที่จะใช้มันอย่างคุ้มค่าที่สุดนั้น ไม่ใช่แค่ล้มเหลว แต่ยังทำให้ทุกอย่างแย่ลงอยู่บ่อยครั้ง เป็นเวลาหลายปีที่พวกเราถูกกระหน่ำด้วยคำแนะนำเรื่องการใช้ชีวิตให้เต็มประสิทธิภาพ จากบรรดาหนังสือชื่อดังอย่าง Extreme Productivity The 4-Hour Work Week และ Smarter Faster Better รวมถึงเว็บไซต์ต่างๆที่เต็มไปด้วย Life Hack หรือกลเม็ดสู่ความสำเร็จในชีวิต สำหรับลดเวลาการทำงานบ้านประจำวันลงแค่ไม่กี่นาที ลองสังเกตความหมายแฝงที่ชวนสงสัยในคำว่า Life Hack ชีวิตของคุณถูกมองว่าเป็นเหมือนอุปกรณ์สักอย่างที่ชำรุด จึงต้องการการปรับแก้เพื่อไม่ให้มันทำงานได้ต่ำกว่ามาตรฐาน มีแอปพลิเคชันและอุปกรณ์สำหรับสวมใส่มากมายที่ทำให้การทำงาน การออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งการนอนของคุณเกิดประโยชน์สูงสุด แถมยังมีเครื่องดื่มทดแทนมื้ออาหาร เพื่อลดการเสียเวลาในการรับประทานอาหารเป็นมื้อ นอกจากนี้จุดขายหลักของผลิตภัณฑ์และบริการอีกนับพัน ตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว ไปจนถึงธนาคารออนไลน์ ก็คือพวกมันจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย การรีดเค้นประโยชน์ออกมาให้ได้มากที่สุดจากเวลาที่มีอยู่ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเทคนิคและผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่ได้ผล ปัญหาอยู่ที่มันได้ผลในแง่ที่ว่าคุณสามารถทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น วิ่งไปประชุมได้หลายนัดขึ้น ส่งลูกๆของคุณไปทำกิจกรรมหลังเลิกเรียนได้หลายอย่างขึ้น สามารถสร้างกำไรให้เจ้านายของคุณได้มากขึ้น แต่ความย้อนแย้งคือ ผลของมันมีแต่จะทำให้คุณรู้สึกยุ่งขึ้น ว้าวุ่นใจมากขึ้น และว่างเปล่ามากขึ้นอย่างบอกไม่ถูก ในโลกสมัยใหม่นี้ นักมานุษยวิทยาชาวอเมริกันนามว่า เอ็ดเวิร์ด ที ฮอลล์ เคยชี้ให้เห็นว่า เวลาดูคล้ายกับสายพานที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง มันนำภารกิจใหม่มาให้เราทันทีที่เราลำเลียงงานเก่าออกไป และการมีผลิตภาพมากขึ้น เหมือนจะยิ่งทำให้สายพานนั้นเร่งความเร็ว หรือไม่ก็พังไปเลยในที่สุด ทุกวันนี้เป็นเรื่องปกติที่เราจะเห็นรายงานข่าว ว่ามีผู้ที่เกิดภาวะหมดไฟ ซึ่งแผ่ซ่านไปทั้งร่างกายและซึมลึกจนถึงกระดูก โดยเฉพาะในวัยผู้ใหญ่ตอนต้น ลักษณะอาการก็คือไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันทั่วไปได้ มันคือความเหนื่อยล้าจนแทบจะเป็นอัมพาตของเจเนเรชันที่ถูกลับให้เป็นเครื่องมืออันเฉียบคม รังสรรค์อย่างประณีตตั้งแต่เป็นตัวอ่อน สู่การเป็นเครื่องจักรการผลิตอันทรงประสิทธิภาพ ดังที่นิยามไว้โดย มัลคอม แฮร์ริส นักวิจารณ์สังคมแห่งยุคมิเลเนียน ความจริงอันน่าโมโหเกี่ยวกับเวลา ซึ่งคำแนะนำเรื่องการบริหารจัดการเวลาทั้งหลายดูจะพลาดประเด็นไปก็คือ มันเหมือนกับเด็กเตาะแตะที่ดื้อรั้นสุดๆ ยิ่งคุณดิ้นรนที่จะควบคุมมัน เพื่อให้มันทำตามแผนของคุณเท่าไหร่ มันยิ่งดูเหนือการควบคุมเท่านั้น ลองคิดถึงเทคโนโลยีทั้งหลายที่มีไว้เพื่อช่วยให้เราถือไพ่เหนือเวลา เมื่อมองโดยใช้ตรรกะเหตุผลใดๆก็ตาม โลกที่มีเครื่องล้างจาน ไมโครเวฟ และเครื่องบินเจ็ต ควรจะทำให้เรารู้สึกมีเวลามากขึ้นและเหลือเฟือ เพราะมีจำนวนชั่วโมงว่างเพิ่มเข้ามา แต่ไม่มีใครเลยได้สัมผัสประสบการณ์นี้เลย หนำซ้ำชีวิตกลับเพิ่มความเร็วขึ้น และทุกคนก็ใจร้อนกว่าเดิม ด้วยเหตุผลบางอย่าง การรอไมโครเวฟทำงาน 2 นาที กลับทำให้รู้สึกหงุดหงิดยิ่งกว่ารอเตาอบ 2 ชั่วโมง หรือการรอหน้าเว็บที่โหลดช้าประมาณ 10 วินาที ทำให้รู้สึกเหมือนกับรอข้อมูลเดียวกันที่ใช้เวลาส่งมาทางไปรษณีย์ 3 วัน รูปแบบการแพ้ภัยตัวเองทำนองนี้ยังใช้ได้กับความพยายามต่างๆของเราที่อยากทำงานให้มีประสิทธิผลมากขึ้น เมื่อไม่กี่ปีก่อน ตอนผมจมอยู่ในกองอีเมล ผมประสบความสำเร็จในการใช้ระบบที่เรียกกันว่า Inbox เป็นศูนย์ แต่ไม่นานนักผมกลับพบว่า เมื่อคุณสามารถตอบอีเมลได้อย่างมีประสิทธิภาพสุดๆ สิ่งเดียวที่เกิดขึ้นก็คือ คุณได้อีเมลมากขึ้นกว่าเดิม และรู้สึกยุ่งกว่าเดิม ก็เพราะอีเมลพวกนั้นนั่นแหละ ผมจึงซื้อหนังสือ Getting Things Done โดย เดวิด อัลเลน กูรูด้านการบริหารจัดการเวลา ผมถูกล่อด้วยคำสัญญาของเขาที่ว่า เป็นไปได้ที่คนซึ่งมีงานกองทุ่มหัว จะใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพด้วยสมองที่ปลอดโปร่ง และสิ่งที่นักต่อสู้ป้องกันตัวเรียกว่าจิตดั่งน้ำใส แต่ผมไม่ได้ตระหนักถึงสิ่งที่อัลเลนพยายามจะสื่อในระดับลึก คือมันมีอะไรที่ต้องทำมากเกินไปเสมอ ผมกลับตั้งหน้าตั้งตาพยายามทำงานจำนวนมากเกินรับไหวให้เสร็จ ที่จริงผมไล่ทำงานตามลิสต์จนเสร็จได้เก่งขึ้นนะ แต่แล้วก็พบว่างานจำนวนมากกว่าเดิมผุดขึ้นมาราวกับมีเวทมนต์ แต่ที่จริงมันไม่ใช่เวทมนต์อะไรหรอก เป็นแค่จิตวิทยาง่ายๆ บวกกับทุนนิยม แต่เรื่องนั้นเราว่ากันที่หลัง อนาคตไม่ควรทำให้เรารู้สึกแบบที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ในปี 1930 ในสุนทรพจน์หัวข้อ ความเป็นไปได้ทางเศรษฐศาสตร์สำหรับคนรุ่นหลานของเรา นักเศรษฐศาสตร์ จอห์น เมนาร์ด เคนส์ ได้ทำนายไว้อย่างโด่งดังว่าภายใน100 ปีนี้ด้วยมูลค่าของทรัพย์สินที่เติบโตขึ้นและความก้าวหน้าของเทคโนโลยี จะไม่มีใครต้องทำงานมากกว่า 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์อีกต่อไป ความท้าทายจะอยู่ที่การหาอะไรทำเพื่อเติมเต็มเวลาที่ว่างขึ้นโดยไม่เป็นบ้าไปเสียก่อน เป็นครั้งแรกตั้งแต่มนุษย์ถูกสร้างขึ้น เคนส์กล่าวกับผู้ชมของเขา มนุษย์จะได้เผชิญหน้ากับปัญหาที่แท้จริงของเขา ปัญหาถาวรของเขา ว่าจะใช้อิสรภาพอย่างไรจากปัญหาเศรษฐกิจที่รอการแก้ไขอย่างเร่งด่วน แต่เคนส์คาดผิด มันกลายเป็นว่าเมื่อผู้คนทำเงินได้มากเท่าที่จำเป็น เขาก็จะหาสิ่งที่จำเป็นใหม่ๆ และไลฟ์สไตล์ก็ต้องตะกายไปให้ถึง ยากที่พวกเขาจะรู้สึกทัดเทียมกับไอดอลที่ตนชื่นชม เพราะเมื่อไรที่เขาเฉียดไปใกล้จุดเดียวกันนั้น พวกเขาก็จะสถาปนาไอดอลคนใหม่ที่ดีกว่า เป็นเป้าหมายต่อไปที่ต้องไปให้ถึง ผลลัพธ์ก็คือพวกเขาจะทำงานหนักขึ้น หนักขึ้น และไม่นานความยุ่งก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศ ซึ่งไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย เพราะในประวัติศาสตร์เกือบทั้งหมด เหตุผลเดียวของการเป็นคนรวยคือ เพื่อที่เราจะไม่ต้องทำงานหนัก ยิ่งไปกว่านั้น ความยุ่งของพวกคนที่มีอันจะกินยังเป็นเหมือนกับโรคติดต่อ เพราะหนึ่งในวิธีหาเงินเพิ่มที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดสำหรับพวกคนชั้นสูง คือการตัดค่าใช้จ่ายและปรับปรุงประสิทธิภาพในบริษัทและอุตสาหกรรมของพวกเขา นั่นหมายถึงความไม่มั่นคงที่เพิ่มขึ้นสำหรับคนระดับล่าง ที่จำเป็นต้องทำงานหนักขึ้น เพียงเพื่อจะหาเช้ากินค่ำ มัวแต่ทำสิ่งที่ไม่จำเป็น ตอนนี้เราได้มาถึงหัวใจหลักของเรื่อง ซึ่งเป็นความรู้สึกที่อยู่ลึกลงไป และยากที่จะเอ่ยออกมาเป็นคำพูด ความรู้สึกนั้นคือ ถึงเราจะทำสิ่งเหล่านี้ทุกอย่าง แต่กระทั่งคนที่ค่อนข้างมีฐานะในหมู่พวกเรา ก็ยังแทบไม่เคยได้ทำสิ่งที่ควรทำจริงๆเลย เรารู้สึกว่าการใช้เวลาทำสิ่งที่สำคัญกว่า และเติมเต็มชีวิตมากกว่านั้นมีอยู่ แม้เราจะไม่อาจบอกได้ว่ามันคืออะไรบ้างเสียทีเดียว แต่เรากลับใช้แต่ละวันไปกับการทำสิ่งอื่นอยู่เป็นประจำ การโหยหาสิ่งที่มีความหมายมากกว่า มีหลากหลายรูปแบบ มันอยู่ในสิ่งต่างๆ เช่นในความต้องการที่จะอุทิศตัวคุณเองให้กับการทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ในการตระหนักรับรู้ได้เองว่า นาทีนี้ของประวัติศาสตร์ ซึ่งเต็มไปด้วยวิกฤตและความทุกข์ยากต่างๆ อาจเรียกร้องให้คุณทำอะไรได้มากกว่าการได้เงินมาแล้วก็จ่ายไป นอกจากนี้มันยังอยู่ในความหงุดหงิด ท้อแท้ที่ต้องทำงานทั้งวัน เพื่อจะได้ซื้อเศษเสี้ยวของเวลา เพื่อทำสิ่งที่ตนรัก และอยู่ในความรู้สึกโหยหาการใช้เวลาอันน้อยนิดบนโลกใบนี้ กับลูกๆ หรือได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ หรืออย่างน้อยก็ไม่ใช่การเดินทางไปทำงาน ชาล ไอเซนสไตน์ นักสิ่งแวดล้อมและนักเขียนด้านจิตวิญญาณ จดจำได้ว่าครั้งแรกที่ได้สัมผัสถึงความไม่ถูกต้องระดับพื้นฐานในการใช้เวลาของเรา คือสมัยที่เขายังเป็นเด็กที่เติบโตขึ้นมาท่ามกลางความสะดวกสบายด้านวัตถุ ในอเมริกาช่วงทศวรรษ 1970 ผมว่าชีวิตควรจะสดใสเบิกบานกว่านี้ จริงแท้กว่านี้ มีความหมายกว่านี้ และโลกควรจะงดงามกว่านี้ เราไม่ควรจะต้องเกลียดวันจันทร์ และมีชีวิตเพื่อรอคอยวันหยุดสุดสัปดาห์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เราไม่ควรต้องยกมือขออนุญาตไปฉี่ เราไม่ควรถูกขังอยู่ในอาคารที่ในวันที่อากาศดี วันแล้ววันเล่า ความรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนี้ ยิ่งเลวร้ายกว่าเดิม เมื่อเราพยายามจะมีผลิตภาพมากขึ้น ดูเหมือนว่ามันส่งผลให้เรายิ่งผลัก เรื่องที่สำคัญจริงๆ ออกไปไกลจนสุดขอบฟ้า แต่ละวันของเราหมดไปกับการพยายาม ตะลุยทำภารกิจต่างๆ เพื่อให้มันเสร็จๆไป และผลก็คือเราใช้ชีวิตจดจ่ออยู่กับอนาคต รอเวลาที่เราจะได้ทำสิ่งสำคัญจริงๆเสียที และระหว่างนั้นก็กังวลไปด้วยว่าเราไม่ดีพอ ดีไม่ถึงมาตรฐาน หรือเราขาดแรงกระตุ้น หรือความอดทนที่จำเป็นสำหรับการไล่ให้ทันกับความเร็วของชีวิตในโลกปัจจุบัน จิตวิญญาณของยุคสมัยนี้คือความเร่งรีบอันไร้สุข นักเขียนบทความมาริลิน โรบินสัน เขียนไว้ เธอสังเกตว่าพวกเราหลายคนใช้ชีวิตไปกับการตระเตรียมตัวเอง และลูกหลานให้เป็นหนทางไปสู่จุดสิ้นสุด ที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้และไม่ใช่ของเราเอง การดิ้นรนที่จะอยู่เหนือทุกสิ่ง อาจเป็นประโยชน์สำหรับใครบางคน การทำงานหนักหลายชั่วโมง และเอารายได้ที่เพิ่มขึ้นมาซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคมากขึ้น เปลี่ยนเราให้เป็นฟันเฟืองที่ดีขึ้นในเครื่องจักรเศรษฐกิจ แต่ผลของมันไม่ใช่ความสบายใจ และไม่ได้นำไปสู่การใช้เวลาที่มีจำกัดของเราไปกับคน หรือสิ่งที่เราใส่ใจอย่างแท้จริงมากกว่าเดิม หนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสืออีกเล่มเกี่ยวกับการใช้เวลาให้ดีที่สุด แต่ผมเขียนขึ้นด้วยความเชื่อที่ว่าการบริหารจัดการเวลาแบบที่เรารู้จักกันนั้นล้มเหลวอย่างน่าอนาถ และเราต้องเลิกแสร้งทำเป็นว่ามันได้ผล ช่วงเวลาอันน่าแปลกประหลาดในประวัติศาสตร์ ซึ่งดูน่าสับสนไม่อยู่กับร่องกับรอยนี้ แท้จริงแล้วอาจกำลังมองโอกาสอันดี ที่ทำให้เราได้พิจารณาความสัมพันธ์ของเรากับมันใหม่อีกครั้ง นักคิดที่อาวุโสกว่าเรา เคยเผชิญหน้าความท้าทายเหล่านี้มาก่อน และเมื่อนำภูมิปัญญาของพวกเขามาประยุกต์ใช้กับปัจจุบัน ความจริงบางอย่างก็ปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้น ผลิตภาพคือกับดัก การมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีแต่จะทำให้เรารู้สึกเร่งรีบ และการพยายามเคลียร์กองงาน ก็ทำให้มีงานใหม่มาเพิ่มเร็วขึ้นอีก ไม่มีใครในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ที่สามารถพิชิตความสมดุลระหว่างงานกับชีวิต ไม่ว่ามันคืออะไรก็ตาม และที่แน่ๆ คุณจะไม่มีทางพิชิตมันได้ด้วยการทำตามคำแนะนำอย่าง 6 อย่างที่คนประสบความสำเร็จทำก่อน 7 โมง วันที่คุณสามารถควบคุมทุกอย่างได้นั้นจะไม่มีวันมาถึง วันที่คุณสามารถควบคุมอีเมลที่ไหลหลากเข้ามาไม่หยุด วันที่รายการสิ่งที่ต้องทำของคุณไม่ยาวขึ้นอีกต่อไป วันที่คุณสามารถจัดการภาระในที่ทำงานและที่บ้านได้ทั้งหมด วันที่ไม่มีใครโกรธคุณเมื่อคุณพลาดเดดไลน์หรือทำผิดพลาด และวันที่คุณกลายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพเต็มตัว จนสามารถหันไปทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายอย่างแท้จริงได้ในที่สุด มาเริ่มต้นด้วยการยอมรับความพ่ายแพ้กันเถอะ ว่าทั้งหมดนี้ไม่มีวันเกิดขึ้นได้ แต่คุณรู้ไหม นั่นเป็นข่าวที่ดีเยี่ยมเชียวละ ส่วนที่ 1 เลือกที่จะเลือก 1. ชีวิตที่ยอมรับการมีขีดจำกัด เรื่องราวนี้น่าสนใจแค่ไหน ติดตามได้ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ